สวัสดีค่ะ วันนี้ขออนุญาตเปิดการขายมีดนะคะ อันนี้เป็นเล่มแรกเลยนะคะ เป็นงานจากเหล็ก SUP9 นะคะ ใบยาว 10 นิ้วค่ะ ด้ามไม้พยุง น้ำหนักก็พอดีนะคะ เล่มนี้ไม่หนักเกินไป คือลมใช่หรอ ปัดกระดาษ เดี๋ยวจะลองฟันให้ดูนะคะ อันนี้เหมือนจะเป็น ทรงอีเหน็บกึ่งกุลขานะคะ ลูกค้า ถ้ารับเล่มนี้ราคา 1,480 บาทค่ะ อันนี้เล่มที่2นะคะ ตัวนี้ใบยาว 11 นิ้วค่ะ ด้ามเป็นไม้ประดู่ค่ะ โอ้ยคือลมเถอะละฮะ <laughs> กล้องจะสิล้ม เอาอันนี้ก็หนักเลยลูกค้า มันจะหนักกว่าเล่มแรกนะคะ ตัวนี้ มีดกระนัก ไม้กระนัก เหนื่อย ถ้ารับเล่มนี้ละคะ ราคา 1,280 บาทค่ะ ส่วนงานอีเน็บราคา 690 บาทก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น แบบท้องเรียวค่ะ มีทั้งด้ามไม้ประดู่และ ไม้กระพี้เขาควายนะคะ รุ่นนี้ขายดีมากค่ะ มาเท่าไหร่ก็หมด อันนี้ก็ฟันได้เหมือนกันนะคะ แบบนี้ราคา 690 บาทค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นแบบใบท้องใหญ่หน่อยนะคะ อันนี้ก็มีทั้งด้ามไม้ประดู่และไม้กระพี้นะคะ ราคา 690 บาทเหมือนกันค่ะ งานมีดอีเหน็บจะมีใบ 10 นิ้วถึง 10 นิ้วครึ่งนะคะ สนใจเล่มไหนก็สามารถสอบถามได้ค่ะ งานทำครัวก็มีนะคะ จะเป็นมีดเล็กๆแบบนี้ค่ะ หั่นสับซอยได้หมดค่ะ อันนี้ราคาเล่มละ 650 บาทนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจงานฝักนะคะ ก็สามารถสอบถามได้ค่ะ ฝักไม้ประดู่ราคาเริ่มที่ 500 บาทนะคะ ส่วนไม้พยุงราคาเริ่มที่ 800 บาทเท่านั้นค่ะ งานกั๊กหนังอันละ 200 บาทนะคะ สนใจแบบไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ